บิ๊กโจแซ่บเพลินกินแบบเพลินเพลินให้ได้รสชาติถูกใจ ต้มแซ่บซอยจุ๊เพียปิ้งปลาส้มตำจัดไปบิ๊กโจจัดให้ถึงใจ FC ทุกคน
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับบิ๊กโจแซ่บเพลินนะครับ วันนี้ผมก็มีกั้งนะครับ วันนี้จะเอากั้งมาทำเป็นกั้งทอดกระเทียมนะครับ ให้ FC ทุกคนได้ดูนะครับ เราก็มาล้างกั้ง เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแกะกั้งนะครับ จะบอกวิธีการแกะกั้ง กั้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ยเนื้อแน่นๆนะครับ เป็นกั้งเนื้อนะครับ ที่เราเตรียมมาคือวัตถุดิบตัวนี้เป็นกั้ง จะทำกั้งทอดกระเทียมนะครับ ดูซะก่อนครับตัวใหญ่ๆ พอทำเสร็จปุ๊บล้างอะไรเสร็จปุ๊บแกะเสร็จปุ๊บนะครับ ผมจะเอามานะครับ นี่ทำการหมักนะครับ แต่ผมใส่พริกผงไปด้วยนะครับ รสชาติจิตจัดหน่อยนึงนะครับ พอเรา หมักเข้ากันแล้ว ประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะครับ เราก็นำกั้งลงไปกับใส่กระทะทอดเลยนะครับ พอใส่กระทะทอดเสร็จปุ๊บนะครับ สีสันก็จะน่ากินนะครับ ดูครับดูสีสันดูสีสันอันนี้ยังไม่ได้ทอดครับ นี่ลงกระทะทอดเลย นะครับ ทอดให้กรอบเลยนะครับ ให้มีสีเหลือง อ่อนๆนะฮะ โอ้ดูเนื้อครับเนื้อแน่นครับ น่ากินครับดูน้ำมันเนี่ยเดือดตึ๊บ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 โอ้ พอทอดเสร็จปุ๊บ เร่งรัดตัดตอนเลยนะครับ เอาขึ้นมาครับนี่จะออกสีแบบนี้ครับ อันนี้กระทะ2นะฮะ ในกระทะ2เสร็จปุ๊บจัดจานอะไรเสร็จปุ๊บนะครับ เตรียมน้ำจิ้มนี่ครับปิ้งน่า สีสันน่ากินครับ ยังไงบิ๊กโจฝาก ติดตามบิ๊กโจแซ่บเพลินด้วยนะครับ ตัวนี้ รสชาติโอเคนะครับ
สาว
สีสันน่ากินนะครับ
บิ๊กโจแซ่บเพลินกินแบบเพลินเพลินให้ได้รสชาติถูกใจ
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์นะครับ
ต้มแซ่บซอยจุเพียปิ้งปลาส้มตำจัดไป
ให้บิ๊กโจแซ่บเพลินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ต้มแซ่บซอยจุเพียปิ้งปลาส้มตำจัดไปบิ๊กโจจัดให้ถึงใจ FC ทุกค
ที่จะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับให้ FC และท่านผู้ชมทุกคนได้ดูนะครับ โอเค
น
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ